อยากเป็นคนรวยแบบรวยเหี้ยๆแต่ตอนเนี้ยเหี้ยแล้ว เหลือแต่รวยอย่างเดียว อีดอกมาได้ครึ่งทางแล้วอะภูมิใจมากเลยทำด้วยตัวเอง
อี100กูหมดตัวแล้วกูจะใช้แต่เหรียญละ โอ้โห พระจ๋าช่วยหนูด้วย ไหนดู
เรามั่นใจว่าตัวเราอะเป็นคนที่น่าคบคนหนึ่งนะ เป็นผู้หญิงที่มีค่าคนหนึ่งนะ ถ้าใครได้เราเป็นแฟนอะคุณจะต้องโชคดีนะ เพราะเรามีดีตั้งหลายอย่าง เราดูแล
เราจะดูแลคุณได้ดี
เราเป็นคนขยันทำงาน เราเป็นคนรักครอบครัว ฉะนั้นสิ่งดีๆในตัวเราอะมันต้องดึงดูดคนดีๆมาให้สักวันสิวะชะตามันไม่ใจร้ายกับเราขนาดนั้นหรอก
ตั้งใจหาเงินเอาไปซื้อสามีค่ะ ต้องใช้เนื้อหมูกว่า 300 กิโล ไม่ก็ไก่ด้วยค่ะ ทั้งสร้อย แหวน เงินทอง รวมๆแล้วก็มากอยู่เหมือนกันนะคะ
สุดยอดสาวๆที่ต้องใช้เงินซื้อสามี